เมนูเช้านี้นะคะ ต้มยำปลากระป๋องใส่ไข่เจียวนะคะ ทุกคน ต้มยำปลากระป๋องแม่ปินทำไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ ก็คือทำให้ชายปูนกินแล้วก็พ่อเปากับตากินนะคะ แต่แม่ปินก็คือมีความอยากกินไข่เจียวด้วยนะคะ ทุกคนก็เลยมาเจียวไข่ แล้วก็เอาต้มยำปลากระป๋องราดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ใส่พริกบีบมะนาวให้แบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะคะ ก็จะมีความอยากอะไรประมาณนี้เนาะ ตอนเช้านะคะ ก็สลึมสลือนะคะ ทุกคนก็เลยอยากกินอะไรที่แบบแซ่บๆนะคะ ให้แบบมันมันตื่นนะคะ อันนี้แม่ปินก็จะมาเจียวไข่ก่อนนะ ไข่เจียวก็ตอกไข่ง่ายๆเลยค่ะ สองฟองนะคะ แล้วแม่ปินก็เหยาะน้ำปลาลงไปแค่นั้นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเอาน้ำต้มยำปลากระป๋องนะคะ ราดลงไปในไข่เจียวอีกทีนึงนะ แม่ปินก็เลยไม่ได้ปรุงอะไรเยอะนะคะ เช้าๆอากาศเย็นๆนะคะ ทุกคนก็เลยอยากกินอะไรที่แบบสดร้อนๆนะคะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าต้มยำปลากระป๋องแม่ปินทำไว้เมื่อเช้าก็คือจะเป็นรสชาติแบบกลางๆนะคะ จะไม่เปรี้ยวมากนะคะ เพราะว่าตาจะกินเปรี้ยวไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะกินเปรี้ยวหรือว่ากินเผ็ดก็คือเราก็จะมาเติมเอาข้างนอกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไข่เจียวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวแม่ปินก็จะเอาต้มยำปลากระป๋องราด แล้วก็บีบมะนาวใส่พริกป่นนะคะ ง่ายๆค่ะทุกคน แต่ว่าก็อร่อยนะคะ ก็อร่อยอยู่นะ ใครยังไม่เคยกินนะคะ ไปลองทำดูได้เลยนะคะ รับรองเลยว่าอร่อย แนะนำให้ทำกินตอนช่วงแบบเช้าๆ อากาศเย็นๆอะไรประมาณนี้ ซดน้ำร้อนๆก็คือแบบคล่องคอมากทุกคน เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ามีเมนูอะไรแม่ปินจะเอามาลงอีกนะ วันนี้บ๊ายบายจ้า